สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านนะครับ นะฮะ มาชมพระกุวัดมหาวันกันนะครับ วันนี้จะเอาพระแบบครบทุกพิมพ์มามาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ พิจารณากันนะครับ นะฮะ นะครับองค์แรกคือ เป็นพระพิมพ์กลางนะครับ นะฮะ นะครับ เป็นพระ ใหญ่ล่ำนะฮะนะครับ นะฮะลอง พิจารณาดู นะครับ พระรอดพิมพ์กลางนะครับนะฮะ นะครับถัดมานี่ก็คือ นะฮะเป็น เป็นพระพิมพ์ต้อนะครับนะครับ พิมพ์ต้อกับพิมพ์กลางนะฮะดู นะครับฐานไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ นะครับความหนาความล่ำใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ ตัว พิมพ์ต้อนี้เล็กกว่านะครับนะฮะ ซุ้มใบโพก็ เหลี่ยมไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ นะครับ นะครับ อีกองค์คือ พระ พิมพ์ใหญ่ นะครับนะฮะลักษณะพิมพ์ใหญ่ นะฮะใหญ่กระต้อนะครับ นะครับ นะฮะ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ นะฮะ ดูใบโพพิมพ์ใหญ่ นะฮะ พิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่ นะครับ นะฮะ นะครับ อีกองค์นี้ยังไม่รู้ว่า เป็นพระพิมพ์ไหนนะครับ นะฮะ ลักษณะฐานดูไม่ออกนะฮะแต่ตัวใหญ่อยู่ นะครับนะฮะ นะฮะเหลี่ยมหูพระพิมพ์ใหญ่ นะครับ นะฮะ ภาพพอมองชัดไหมฮะโพซ้อนนะครับ นะฮะโพสองใบ นะครับ นะฮะ อีกองค์นะครับ นะฮะ นะฮะอีกองค์เป็น พระ พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ โพซ้อนเห็นไหมมุมนี้นะฮะนะครับ นะฮะ ติดไม่ชัดนะฮะหรือบางที อ่ากลุอาจจะไปเข้าไปอุดนะฮะร่อง ร่องอ่า ร่องเหลี่ยมระหว่างใบโพสองใบนะครับนะครับ นะครับ อีกองค์นะฮะ ขออนุญาตจับ นะฮะจับหลวงปู่มานะครับเพราะว่าวาง วางแล้วก็ ไหลนะฮะวางบนวางบน กลุนะฮะนะครับนะฮะ พระพิมพ์ใหญ่ กับ พระพิมพ์ตื้นนะฮะนะครับ นะครับ นะครับ อีกองค์ที่ติดกุอยู่นี้นะฮะนะครับก็ ขออนุญาตเอาหลวงปู่ ออกก่อนนะครับนะฮะนะครับ ดูพิมพ์กลางอีกองค์หนึ่งนะครับ นะฮะกลางกับต้อนะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ ครบทุกพิมพ์แล้วนะครับ กลางต้อ นะครับ ตื้นนะฮะตื้น ตื้นนะครับ นะฮะ เมื่อกี้ผมดูพระพิมพ์พระผิดหรือเปล่านะฮะ เห็นพระพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะเอาใหม่นะครับ ต้อตื้นนะฮะนะครับ และองค์นี้นะครับ นะฮะ ใหญ่นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะก็ภาพไม่ค่อยนิ่งก็ขออภัยนะครับเรียงพระยาก นะครับ หยิบผิดนะฮะเมื่อกี้เป็นพิมพ์ใหญ่สององค์ขาดพิมพ์เล็กองค์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับแล้วหยิบให้ดูใหม่ นะครับ นะฮะ นะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับนะฮะหยิบมาแล้ว นะครับ ใหญ่เล็กนะฮะ นะครับ ใหญ่กับเล็กนะฮะต่างกันแบบนี้นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมนะฮะ นะฮะ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามกดติดตามนะครับ นะครับ ก็ คงประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ